เป็น
ไม่เปียกเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
เวลาเวลาเคี้ยวอะไรปวดตรงนี้ไหมตรงตรงตำแหน่งนิ้วที่พี่ที่พี่จิ้มเงี้ย
ถ้าเคี้ยวไม่เป็นไรแต่อ้าปากนะ
มันมันมันหน้าไม่ค่อยขึ้น
ใช่อ้าไปตรงนี้
แต่ตรงตรงนี้เจ็บปะ ไม่เจ็บโอเคคือมันมันมันจะมีคู่กันหรืออาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็เมื่อยเมื่อยตรงนี้เมื่อยตรงนี้กับอ้าอ้าไม่ค่อยขึ้นหรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว มันจะมันจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลาเหลาข้างบนให้มันเรียบให้มันให้มันบาง ให้มันแนบกัน